ตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าวัดแล้ว ซึ่งค่าเข้านะครับ ราคาแค่6หยวนเองเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าที่วัดแห่งนี้นะครับเขามาขอพรเรื่องอะไรกันบ้าง
สำหรับวัดหยวนทงมีอายุเก่าแก่กว่า 1,200 ปี สร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 8 สมัยราชวงศ์ถัง ตัววัดตั้งอยู่บริเวณชายเขาหยวนทง ทางตอนเหนือของเมืองคุนหมิง ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวาง วัดหยวนทงจึงถือเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ และเก่าแก่ที่สุดของมณฑลยูนนานนั่นเองครับ วัดหยวนทงมีฐานะเป็นศูนย์กลางของศาสนาทั้ง3นิกาย คือ นิกายมหายานของพม่า นิกายหินยานของไทย และนิกายลามะของทิเบต และในบริเวณลานวัดจะมีสระมรกตขนาดใหญ่ ที่น้ำในสระจะเป็นสีเขียว และมีสะพานข้ามไปยังศาลาแปดเหลี่ยมอันเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าแม่กวนอิมพันกร และเจ้าแม่กวนอิมหยก สำหรับวัดที่เห็นกันทั่วไปนั้น วิหารต่างๆ จะตั้งอยู่ในระดับที่สูงกว่าทางเข้าขึ้นไป แต่สำหรับวัดหยวนทงแห่งนี้ วิหารของวัดจะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าทางเข้า เรียกได้ว่าเดินเข้าวัดจากด้านบน เพื่อเข้าชมวิหารด้านล่าง เนื่องจากการที่วัดตั้งอยู่ในจุดที่ต่ำกว่าภูเขา และเดิมทีก็ไม่ได้ออกแบบที่นี่ให้เป็นวัดตั้งแต่แรกนั่นเองครับ แรกเริ่มเดิมทีวัดหยวนทงเป็นเพียงศาลเจ้าแม่กวนอิมเล็กๆ กระทั่งในสมัยราชวงศ์ถังได้มีการสร้างขยายเพิ่มเติมจนกลายเป็นวัด แต่วัดก็ต้องถูกทำลายลงในสมัยราชวงศ์หมิง ต่อมาในสมัยราชวงศ์ชิง ได้มีการบูรณะวัดใหม่ โดยยังคงรักษารูปแบบของสถาปัตยกรรม ผสมระหว่างหยวนและหมิงเอาไว้นั่นเองครับ
สำหรับที่นี่นะครับ เวลาขอพรเนี่ยเขาจะคำนับ 3 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็จะคำนับทั้งหมด 4 ทิศก็คือข้างหน้าครับ ข้างๆนะครับ เพื่อเป็นการบอกกล่าวเทวดาฟ้าดิน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ด้านหลังของผมก็ มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเดินทางกราบไหว้ขอพรนู่นนี่นั่น โดยเฉพาะเรื่องค้าขายครับที่นี่คือมีชื่อเสียงมากๆในการขอพรเรื่องการค้าขาย ให้มีการค้าขายอย่างราบรื่นนะครับ มีความเฮงแล้วก็เสริมสิริมงคลด้วยนั่นเองนะครับ